เราไปเดินป่าเนี่ยบางทีอ่ะป่าบางป่าเขาจะไม่มีห้องน้ำให้อาบน้ำหรือว่าห้องน้ำให้เข้าห้องเอ่อชำระเขาเรียกอะไรทำความสะอาดเลยนะผ้าเช็ดตัวอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวอาบน้ำนะคะ ของยี่ห้อ Bear Shower Sheet นะคะ Bear Shower Sheet เป็น cleansing sheet นะคะ ก็คือว่าก็คือเหมือนเป็นผ้านั่นแหละ ที่เอ่อเอาไว้ขจัดคราบสกปรกขี้ไคลเหงื่อดำอะไรแบบนี้เออผ้าเป็นผ้าเช็ดตัว ทีนี้วิธีการใช้เนี่ยก็คือง่ายๆเลยนะคะเอาชีทตัวนี้ถูให้ทั่วฟองให้เต็มร่างกายเลยเออให้เต็มร่างกายชำระทำความสะอาดเพราะเหมือนผ้าตัวนี้มันแบบว่าเออเปียกมีน้ำอยู่แล้วนะคะ ก็เอาผ้าตัวนี้ถูตัวของเราได้เลยสองแผ่นนะคะเหมาะกับ หนึ่งคนนะคะ ซึ่งในซองเนี้ยซองเนี้ยบรรจุสองชีทนะคะ แล้วก็อันนี้อีกสองชีทนะคะ ก็คือซองละสองชีทนะคะสำหรับใครที่จะไปเดินป่านะคะ แล้วก็เอ่อ ไม่มีที่อาบน้ำนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยข้างถุงเนี่ยเขาก็จะมีบอกด้วยนะคะ นอกจากที่เอาไปเดินป่าเนี่ยเหมาะอะไรบ้างอ่ะหนึ่งพวกออกกำลังกายสองเต็นท์นะคะสามแล้วก็พวกที่ ผู้สูงอายุหรือว่าคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเขาก็สามารถใช้อันนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ